ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเหรียญหลวงปู่ศิลาที่แม่ทัพภาคที่2เอาไปแจกทหารที่ไปสู้รบตามแนวชายแดนนะราคาพุ่งเอาพุ่งเอาเลยคุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้นมาว่าทหารกัมพูชายิงแล้วคือมาที่ทหารไทยมันไม่เข้าไงมันไปแบบทำให้กล่องที่ใส่เหรียญอยู่เนี่ยแค่เป็นรอยเท่านั้นเองนี่ครับก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยราคาขึ้นเอาขึ้นเอาจริงๆไปสำรวจกันหน่อยคุณผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้แม่ทัพภาคที่2ได้มีการแจกวัตถุมงคลเหรียญที่มีการจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาเกจิชื่อดังของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โดยรุ่นที่มีการแจกให้กับบรรดาทหารไทยเนี่ยก็คือพหุรมานนี่ครับเป็นเหรียญที่ด้านหน้าเป็นรูปหนุมานส่วนด้านหลังเป็นลายมือที่หลวงปู่ศิลาเขียนยันลงในกระดาษ คนทำก็ไปแกะลงบล็อกแล้วก็มาพิมพ์ในเหรียญ ซึ่งเหรียญพหุรมานครับทหารไทยนำติดตัวไปด้วยในการสู้รบและก็มีการถ่ายทอดประสบการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในหลายเรื่อง แหมแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเคยเอามาเล่าในข่าวแล้วเหมือนกันนะอย่างเช่นกระสุนปืนที่ทหารกัมพูชายิงมาถูกกล่องใส่เหรียญพหุรมาน ซึ่งเป็นพลาสติกครับที่มีเหรียญบรรจุอยู่ด้านในก็สามารถป้องกันไม่ให้กระสุนปืนเข้ามาที่ตัวของทหารนายนั้นได้ ส่วนทหารไทยอีกนายหนึ่งครับก็พกเหรียญนี้เอาไว้และในระหว่างสู้รบเนี่ยถูกรถถังของฝ่ายทหารกัมพูชายิงใส่ จนเสื้อผ้าแล้วก็หมวกเนี่ยขาดรุ่งริ่งเลยนะแต่ปรากฏว่าทหารนายนั้นไม่เป็นอะไรเลยไม่มีรอยแม้แต่ขีดเดียวครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่โตว่าโอ้โหนี่ปาฏิหาริย์จริงๆนะเนี่ย ขณะเดียวกันยังไม่หมดครับทหารเสนารักษ์ที่เข้าไปช่วยทหารไทยครับที่เหยียบกับระเบิดโดยการเดินฝ่าทุ่นระเบิดจนกระทั่งไปเหยียบกับระเบิดเสียเองแต่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เพราะว่า ทุ่นระเบิดที่ว่านั้นไม่ทำงานครับก็เลยทำให้รอดตายมาปาฏิหาริย์ซึ่งทหารเสนารักษ์นายนั้นครับก็บอกว่าพกเหรียญพหุรมานเช่นเดียวกันนี่สามเหตุการณ์ที่ว่านี้ก็เลยทำให้เหรียญตอนนี้ครับกลายเป็นที่นิยมและก็โด่งดังในโลกโซเชียล ก็มีคนบางคนเนี่ย ไปหาเช่ากันครับ เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาชื่อว่าคุณณัฐเสนานิคม พี่นัทเองแกบอกว่าแกก็เคยมีประสบการณ์เรื่องปาฏิหาริย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะ และก็เอาเหรียญหลวงปู่หลายรุ่นมาให้นักข่าวของเราได้ดูเป็นขวัญตาครับ เหรียญของหลวงปู่ครับบอกว่าจัดสร้างโดยวิชาหลักของหลวงปู่ก็คือวิชาลิง และตอนที่จัดสร้างหลวงปู่ยังมีอารมณ์ขัน หลวงปู่ก็ กล่าวไว้ว่าเต็มที่ต่อให้โดนยิงก็แค่ฉลับแต่ได้กลับบ้านทุกคนแน่นอนนี่ ซึ่งเหรียญเผาละมานของหลวงปู่ศิลาครับจัดสร้างขึ้นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมและหลังจากนั้นก็ส่งให้แม่ทัพภาคที่2แจกจ่ายให้กับทหารไทยเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่จนเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยกันไป คือตอนแรกนะครับเขาจัดทำมานะครับเป็นเนื้อฉนวนและก็เนื้อทองแดงประมาณ 60,000 องค์ นอกจากนี้ก็ยังมีเนื้อทองคำอีก30องค์ด้วยกันตอนนี้ราคานี่พุ่งเอาพุ่งเอาเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับตอนแรกนะครับราคาเช่าเนื้อฉนวนแล้วก็เนื้อทองแดงประมาณ องค์ละประมาณ400ถึง800 บาทล่าสุดโอ้โหพุ่งไป 2,000 ถึง 3,000 บางคนนะบอกว่าไปถึง 5,000 แล้วก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมครับวันก่อนเนี่ย มีพี่ทหารเรือที่ผมเคารพนับถืออยู่ด้านหนึ่งนาวาเอกกิษกรธาราวรวัฒน์ใช่ไหมหรือว่าพี่สอนเนี่ยแกก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ราคาพุ่งเอาจริงๆเพราะว่าบรรดาทหารคนที่ได้รับแจกเหรียญไปเนี่ยแล้วเกิดปาฏิหาริย์แบบนี้คนก็อยากจะหาเช่ากันครับ นี่ครับนอกจากนี้ยังมีพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลารุ่นอื่นๆครับที่ยังเป็นที่นิยมของคนที่เลื่อมใสศรัทธาเพราะว่าพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาเนี่ยดีทุกรุ่นนี่พี่นัทบอกแบบนั้นดีทุกรุ่นอย่างรุ่นที่พี่ห้อยคออยู่เป็นพระรุ่นเหนือดวงซึ่งเป็นพระรุ่นแรกครับ ลักษณะก็เป็นเนื้อเงินส่วนที่ห้อยอยู่ด้านในจะเป็นพญาองคตเนื้อทองคำซึ่งเป็นของหลวงปู่ศิลาเช่นเดียวกัน พี่นัทห้อยติดตัวตลอดเวลาเลยแหละไปฟังเสียงพี่เขาเล่าหน่อย
ปู่สร้างถ้าคุณปุ่นเนี่ยสร้างเหรียญนี้ประมาณต้นเดือนกรกฎาแล้วก็เนี่ยให้แม่ทัพภาคแจกแล้วก็เกิดเหตุการณ์ สงครามพอดีก็ได้แบบได้ใช้พอดี ก็ผมก็ว่าเหมือนหลวงปู่ไม่รู้ท่านรู้เปล่านะว่าจะเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นเลยต้องดำริให้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมาอันนี้เป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกครับเนื้อเงิน ครับผมแล้วก็ข้างในก็มีลิงเหมือนกัน นะครับเป็นองคต นี่นะครับทองคำ ของหลวงปู่เหมือนกันใช่ครับเป็นวิชาลิงของท่านเหมือนกัน ครับก็ส่วนตัวก็ความจริงก็ได้บารมีหลวงปู่เนี่ยแล้วก็ทำให้ นะครับ ปี2 ปีแล้วก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับได้สร้างรายได้จากการค้าขายวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับลองมากราบไหว้ท่านที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ผมว่าท่านก็เป็นพระปฏิบัติดี รูปหนึ่งที่น่ากราบไหว้ครับ
หลังจากนั้นครับทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับเซียนพระชื่อดัง เต้ยชัยนาทนี่เต้ยชัยนาทก็เอาเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับรุ่นเผารมานเนื้อทองคำ3เหรียญมาโชว์ให้กับนักข่าวของเราดูคืออย่างที่บอกไปตอนแรกจัดทำขึ้นมาแค่30องค์เท่านั้นเองพี่เต้ยมี3องค์อ่ะ ซึ่งเหรียญรุ่นเผารมานครับเนื้อทองคำตอนนี้ราคาที่คนหาเช่ากันเนี่ยปาไปเป็นล้านแล้วนะตอนแรกจัดทำขึ้น ราคาเหรียญหนึ่งตกประมาณ 20,000ไม่ใช่ 20,000 200,000 ถึง 300,000 เท่านั้นเองตอนนี้ไปเป็นล้านแล้วนะคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูสิเนื้อทองคำนะ นอกจากนี้ครับยังมีเหรียญรุ่นยันหนุมานครับจะเป็นเหรียญที่มี3รูปแบบที่ทำให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่สู้รบโดยเฉพาะโดยที่ตัวเหรียญนะครับแบบที่1จะเป็นพระปิดตานั่งอยู่บนปืน แบบที่2เป็นหนุมานทรงหอก และแบบที่ 3 เป็นหนุมานทรงธนูครับแต่เหรียญที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับปาฏิหาริย์ด้านความแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยก็คือรุ่นโพลมานนั่นเองก็คือรุ่นล่าสุดที่ทำออกมาเนี่ยแหละครับพี่เต้ยชัยนาทบอกว่าเอาจริงๆอยากจะเตือนคนที่กำลังหาเก็บเหรียญของหลวงปู่ศิลานะบอกว่าต้องระวังให้ดีนะบางคนคิดว่าอ้าวเดี๋ยวราคามันขึ้นเอาก็แบบ เช่าไว้ก่อนดีกว่าจะได้แบบได้ราคาดีแล้วเดี๋ยวไปปล่อยในราคาที่มันสูงๆพี่เต้ยบอกว่าอย่าลืมนะว่าราคาพระหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆจะมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลานะถ้ามีการซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนที่จะต้องพูดคุยกันนะ เราก็เคยมีประสบการณ์แล้วเนี่ยใช่ป่ะตอนนั้นเหมือนทำอะไรออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะพวกพระอะไรต่างๆอะอะไรนะ
จตุคาม
จตุคามตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
ราคาพุ่งไปแล้วตอนนี้ กลายเป็นว่าแจกฟรีคนยังบอกว่าคิดดูก่อนเลยเนาะ
ก็เป็นธรรมดานะคะของวัตถุมงคลแบบนี้